เทศบาลเมืองป่าตอง จัดกิจกรรมงานวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี 2566 นายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง เป็นประธานเปิดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา รองนายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง ร่วมประชุมคณะอนุกรรมาธิการด้านการคมนาคมทางน้ำและการพาณิชย์นาวี รองนายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง ร่วมลงนาม MOU ขับเคลื่อนการดำเนินงาน มหัศจรรย์ 1,000 วัน พลัดสู่ 2,500 วัน นำสู่เด็กภูเก็ตเก่ง ดี มีคุณภาพ พัฒนาการสมวัย นายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง ร่วมประชุมติดตามการตรวจราชการประจำเดือนมกราคม 2566 วันเสาร์ที่ 14 มกราคม 2566 เวลา 8:30 น.ที่สวนสาธารณะโลมาหาดป่าตอง นายเฉลิมศักดิ์มณีศรี นายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง เป็นประธานเปิดงานวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี 2566 โดยมีคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาลเมืองป่าตอง หัวหน้าส่วนราชการเทศบาลเมืองป่าตอง รวมทั้งเด็ก เยาวชน ในเขตเทศบาลเมืองป่าตอง และพื้นที่ใกล้เคียง ร่วมในพิธีเปิด และร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมาก สำหรับงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2566 จัดโดยสำนักการศึกษาเทศบาลเมืองป่าตอง ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาชนในพื้นที่ป่าตอง ร่วมกันจัดขึ้น เพื่อส่งเสริมสนับสนุนให้ทุกภาคส่วนเห็นความสำคัญของเด็ก เปิดพื้นที่ให้เด็กได้แสดงความสามารถ กล้าคิด กล้าแสดงออก สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้ และยังเป็นการส่งเสริมให้เด็กมีพัฒนาการเหมาะสมตามช่วงวัย โดยกิจกรรมภายในงานมีการจัดซุ้มกิจกรรมต่างๆ ให้เด็กได้ร่วมกิจกรรมกว่า 40 ซุ้ม รวมถึงจัดเตรียมของขวัญและของรางวัล เพื่อมอบให้กับเด็กๆที่เข้าร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมาก
มึกตอนดึกทุกวันแล้วมานั่งชมกันด้วยกันสองคนที่จะพาน้องไปแลนั่งลุงโนราอยู่งานชักพลาสืบสานประเพณี
วันอังคารที่ 17 มกราคม 2566 เวลา 9 นาฬิกา ที่ศูนย์การเรียนรู้น้ำตกวังขี้อ้อน นายเฉลิมศักดิ์มณีศรี นายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง เป็นประธานเปิดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติครบ 3 รอบในวันที่ 8 มกราคม 2566 โดยมีคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาลเมืองป่าตอง หัวหน้าส่วนราชการเทศบาลเมืองป่าตอง เจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองป่าตอง และสมาคมโรงแรมหาดป่าตอง ร่วมพิธีเปิดและร่วมกิจกรรม โดยกิจกรรมในครั้งนี้ ผู้เข้าร่วมกิจกรรมได้ร่วมกันทำความสะอาด ขัด ล้าง กวาด ถู และเก็บขยะ พื้นที่บริเวณศูนย์การเรียนรู้น้ำตกวังขี้อ้อนร่วมกัน วันพุธที่ 18 มกราคม 2566 เวลา 9:30 น.ที่ห้องปฏิบัติงานรองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต ชั้น 4 ศาลากลางจังหวัดภูเก็ต นายวีรศักดิ์ขมิ้นทอง รองนายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง พร้อมด้วยนายสมพงษ์เจียมตัว หัวหน้าฝ่ายปกครอง ร่วมประชุมคณะอนุกรรมาธิการด้านการคมนาคมขนส่งทางน้ำและการพาณิชย์นาวี ในคณะกรรมาธิการการคมนาคมวุฒิสภา โดยมีนายอนุภาพรอดขวัญยอดระบำ รองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในจังหวัดภูเก็ต ร่วมประชุมผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ จากห้องประชุม 301 ชั้น 3 อาคารวุฒิสภา
มีภูมิภาคนะครับ มี รองสนชนนะครับ มีสสจ จังหวัดนะครับ มี ทางอำเภอนะครับ มีรองนายกเทศมนตรีป่าตองนะครับ มีทชนะครับ ผู้แทนกรมทชมี ตำรวจน้ำนะครับ
วันพฤหัสบดีที่ 19 มกราคม 2566 เวลา 9 นาฬิกา ที่ห้องประชุมพระแถว ชั้น 5 สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดภูเก็ต นางลลิตามณีศรี รองนายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง พร้อมด้วยนางสาวสุจิตราภิรมฤทธิ์ สมาชิกสภาเทศบาลเมืองป่าตอง ร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือระหว่างหน่วยงาน หรือ MOU เพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงาน มหัศจรรย์ 1,000 วัน พลัดสู่ 2,500 วัน นำสู่เด็กภูเก็ตเก่ง ดี มีคุณภาพ พัฒนาการสมวัย ระหว่างจังหวัดภูเก็ต และหน่วยงานราชการในจังหวัดภูเก็ต โดยมีนายณรงค์วุ่นซิ้ว ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต เป็นประธานพร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมลงนาม
และถือเป็นประชากรฐานรากที่จะเติบโตไปเป็นทรัพยากรมนุษย์ที่มีคุณภาพ ในการพัฒนาประเทศชาติในอนาคต โดยเฉพาะ 1,000 วันแรกของชีวิตนับตั้งแต่ปฏิสนธิจนถึง2 ขวบแรก
วันพฤหัสบดีที่ 19 มกราคม 2566 เวลา 9:30 น.ที่ห้องประชุมชั้น 4 ศาลากลางจังหวัดภูเก็ต นายเฉลิมศักดิ์มณีศรี นายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง ร่วมประชุมติดตามการตรวจราชการประจำเดือนมกราคม 2566 ร่วมกับผู้ตรวจราชการกระทรวงมหาดไทย เขตตรวจราชการที่ 6 กลุ่มจังหวัดภาคใต้ฝั่งอันดามัน โดยมีนายอัมพลพงษ์สุวรรณ ผู้ตรวจราชการกระทรวงมหาดไทย เป็นประธานการประชุม พร้อมด้วยนายอำนวยพินสุวรรณ รองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมประชุม
เกียรติและผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านครับ กับผมขออนุญาตนำเรียนสรุปนะครับผลการดำเนินงานถังขยะเปียกลดโลกร้อนนะครับณข้อมูลณวันที่ 18 มกราคมที่ผ่านมานะครับ
เทศบาลเมืองป่าตอง ร่วมกับโรงพยาบาลป่าตอง ขอเชิญร่วมโครงการ สาธารณสุขเคลื่อนที่ ประจำปี 2566 ครั้งที่ 1 ในวันอังคารที่ 24 มกราคม 2566 ณ ที่ทำการชุมชนบ้านนาใน ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกา โดยมีการบริการให้กับประชาชนดังนี้ บริการตรวจรักษาเบื้องต้น บริการทันตกรรม ชั่งน้ำหนัก วัดความดันโลหิต กิจกรรมให้ความรู้ด้านสุขภาพ คัดกรองโรคเบาหวาน ความดัน แจกสารเคมีกำจัดลูกน้ำยุงลาย และสารกำจัดหนู ตรวจสารห้ามใช้ในเครื่องสำอาง ฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า แจกน้ำหมักชีวภาพ ปุ๋ยคอมโพสต์ และขุยมะพร้าว แล้วพบกันในวันอังคารที่ 24 มกราคม 2566 ณ ที่ทำการชุมชนบ้านนาในนะครับ